สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตโปรเน็ตใหม่ๆ จากช่องเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอดขอสวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ปลอดภัยจากโรคไวรัสกันทุกคนนะคะและคลิปนี้นะคะ แอดจะมาแนะนำวิธีในการสมัครโปรเน็ต Ais ในแบบราย สาม เดือน หก เดือน และก็ สิบสอง เดือนตามลำดับนะคะ ซึ่งในแบบราย สาม เดือนจะมีทั้งหมด สาม โปรนะคะ และก็ในแบบราย หก เดือนก็จะมี หนึ่ง โปรเท่านั้น และก็ในแบบราย สิบสอง เดือนนะคะ หรือในแบบราย หนึ่ง ปีก็จะมี หนึ่ง โปรเช่นกันนะคะ เราไปดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดกันเลยค่ะเงื่อนไขของโปรเน็ตทุกแบบรายนะคะ ทั้งแบบราย สาม เดือน หก เดือน และก็ สิบสอง เดือน หรือ หนึ่ง ปี มีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ซิมที่สามารถสมัครโปรเน็ตได้นะคะ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงิน และก็สมัครได้ตลอดเวลานะคะ ไม่มีวันหมดเขตสมัครนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของแต่ละโปรกันนะคะ เริ่มจากโปรเน็ตแบบราย สาม เดือนนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม โปรนะคะ เริ่มจากโปรเน็ตในแบบราย สาม เดือนโปรเน็ตที่หนึ่งนะคะ เป็นเน็ตเร็ว หนึ่ง เมก เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ ตลอดอายุการใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อครั้งต่อ สาม เดือน ราคารวมภาษีก็ แปดร้อย บาทนะคะ ต่อครั้งต่อ สาม เดือนเช่นกันนะคะระยะเวลาในการใช้งานก็ สาม เดือนนะคะ รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามเจ็ดเก้า ดอกจันศูนย์ศูนย์สาม สี่ห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม โทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตแบบราย สาม เดือน โปรเน็ตที่สองนะคะ เป็นเน็ตเร็ว สี่ เมก เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณตลอดอายุการใช้งานนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ราคารวมภาษีก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อครั้งต่อ สาม เดือนระยะเวลาในการใช้งานก็ สาม เดือนนะคะ หรือ เก้าสิบ วัน รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามเก้าแปด ดอกจันศูนย์ศูนย์สาม สี่ห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม โทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตแบบราย สาม เดือน โปรเน็ตที่สามนะคะเป็นเน็ตเร็ว สิบ เมก เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณตลอดอายุการใช้งานนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ราคารวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อครั้งต่อ สาม เดือน ระยะเวลาในการใช้งานก็ เก้าสิบ วันนะคะ ต่อมานะคะ รหัสในการสมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามเก้าเก้า ดอกจันศูนย์ศูนย์สาม สี่ห้า ศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตในแบบราย หก เดือน ซึ่งมี หนึ่ง โปรเท่านั้นนะคะ เป็นโปรเน็ตเร็ว หนึ่ง เมก เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ ตลอดอายุการใช้งานนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ราคารวมภาษีก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อครั้งต่อ หก เดือน ต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งานก็ หก เดือนนะคะ รหัสในการสมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามสองแปด ดอกจันศูนย์ศูนย์สามสี่ห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะต่อมานะคะเป็นโปรเน็ตในแบบราย หนึ่ง ปีนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด หนึ่ง โปรเท่านั้นนะคะ คือเป็นโปรเน็ตเร็ว หนึ่ง เมก เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ ตลอดอายุการใช้งาน หนึ่ง ปีเลยนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ราคารวมภาษีก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อครั้งต่อ หนึ่ง ปี ต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งานก็ หนึ่ง ปีนะคะ รหัสในการสมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามสองเก้า ดอกจันศูนย์ศูนย์สามสี่ห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโปรเน็ตใหม่ๆจากช่องเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ